ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดี เข้าสู่ช่องบชนห้านะครับ ตอนนี้ก็ แอดก็เข้ามา ถึงทางเข้า เส้นทางที่จะเข้าไปทางวัดพนัญเชิงนะครับ นี่คือเส้นทางนะครับข้างๆทางครับ ที่จะมุ่งหน้าไปที่วัดพนัญเชิงครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นแล้วครับ ทางจังหวัดก็จะขับรถประมาณนี้ครับ คิดจะปาดออกมาก็ปาดนะครับ โดยไม่สนใจทางตรงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระวังนะครับ ต้องมีน้ำใจครับ ต่างจังหวัดเขาก็จะ การขับรถของเขาคือ ตามบ้านๆนะครับของเขาครับ คือเราเราเข้ามาเราก็ต้องเรียนรู้นะครับ พฤติกรรม พฤติกรรมในการขับขี่ครับ พฤติกรรมการขับขี่รถของ ชาวบ้านหรือว่าคนในต่างจังหวัดนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ คิดจะไปกูก็ไปครับ คิดจะผ่านกูก็ผ่านนะครับไม่ได้สนใจครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำใจครับ ข้างทางที่จะเข้าวัดพนัญเชิงก็ครับเนาะ ก็จะมีการ มีอาหารนะครับอาหาร อาหารสำหรับให้อาหารปลานะครับ บริเวณ ท่าน้ำนะครับ บริเวณท่าน้ำของวัดนะครับวัดพนัญเชิงครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ ทางเข้าวัดแล้วนะครับ วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ ภายในเมือง นครศรีอยุธยานะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับในวัดนะครับ เงียบมากนะครับช่วงนี้ ติดโควิดนะครับเงียบ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ หลวง พ่อโตครับหลวง น่าจะหลวงพ่อโตครับหลวงพ่อใหญ่ครับพระองค์ใหญ่นะครับภายในอุ ภายในอุโบสถนะครับ อันนี้ก็มี มีชาวบ้านนะครับมาแก้บนนะครับเอาไข่มาแก้บน นะครับ อันนี้คือภายในวัดนะครับอันนี้ก็คือบริเวณ บริเวณ ด้านข้างนะครับริมแม่น้ำ แม่น้ำอะไรอะ ไม่รู้จักเลยแม่น้ำ แม่น้ำอยุธยานะครับ หรือแม่น้ำอะไร มีเพื่อนท่านใดทราบนะครับบอก ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ อันนี้คือวัดอ่าแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอครับ ใช่ไหม แม่น้ำเจ้าพระยา ไม่แน่ใจนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มี กุฏินะครับกุฏิ กุฏิสร้างแบบว่า แบบ ยุคโบราณนะครับมีจั่วมีอะไรนะครับเนี่ยครับ นะครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณท่าน้ำนะครับที่ให้อาหารปลานะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับว่าหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ จะมาทำบุญนำทานนะครับให้อาหารปลานะครับก็จะมีปลา อยู่ในแม่น้ำนะครับ เราสามารถ ให้อาหารปลาที่ ที่แพนะครับอยู่ ข้างๆแม่น้ำนะครับเนาะก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ ส่วนมากก็จะมีปลา ปลาสวายนะครับกับปลาปลาขาวครับ ปลาตะเพียนนะครับก็จะเห็นเยอะมากครับ ส่วนปลาอื่นๆก็ ก็มีนะครับปลาช่อนปลาอะไรพวกนี้ครับก็ก็เห็นมีอยู่นะครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปดูที่แม่น้ำนะครับ ที่ตลิ่งแม่น้ำนะครับแพให้อาหารปลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ